เผื่อไว้อีก40-50 เซน
ค่ะ แล้วมีจุดฟันหลอปะเนี่ย
ณตอนนี้เรายังไม่ปิดหมดเพราะว่าน้ำมันยังไม่ถึงเพราะว่าบางที
พอน้ำมันมากรกฎาเนี่ยมันก็เลยปิดไม่ทันเข้าเมืองเหมือนกัน สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำจะมา
ตลอดเลยเหรอ
ตอนนี้
เชิญค่ะ
กับผมนายอรรถกร ภักดีสุจริตมีความยินดีและขอต้อนรับพระท่านธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมจุดเสี่ยงอุทกภัยณ สะพานห้วยวังเหนือเพราะหนองคายปีที่แล้วได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากก็อยาก ทั้งนี้ทางเทศบาลหนองคายได้เตรียมความพร้อม
ขนาดใหญ่3ตัวสูบออกนะครับก็ตรงนี้นะเป็นจุดตรงนี้อันดับแรกเลยซึ่งในหน้าน้ำปีที่แล้วบริเวณ ถ้าเราเข้าซอยไปหน่อยนึงก็ทางเทศบาลก็ได้กระสอบทรายไปกั้นแล้วก็สูงประมาณ1.50 เมตรนะประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ตรงนี้ที่จุดที่เราอยู่ไอ้นี่คือเทศบาลพระธาตุละนองที่อยู่บริเวณนี้ปีที่แล้ว
สร้างใหม่หรือว่าขยาย
จากรื้อตัวเก่าออกทำใหม่
รื้อตัวเก่าออกพร้อมกับทางท่าน เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะท่านเราได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์เองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาพบปะ พูดคุยโดยตรงซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นความที่รัฐบาลเองนะคะนำโดยทางท่านนายกรัฐมนตรีที่นะคะน่านในขณะนี้ที่โดนพายุวิภาเข้าไปนะคะจุดแรกเลยที่มีความเสียหาย ปีนี้น้ำเยอะสามารถทำให้การผลักดันงบประมาณนั้นเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นได้ ลงความเห็นร่วมกันว่าในเวลาที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนะคะการใช้บิ๊กแบ็กต่างๆนะคะแล้วก็นมเด็กที่มีความจำเป็นมากอิมเองไปเห็นของศูนย์ก็จะเป็นผู้สูงอายุพี่ๆทหารด้วยนะคะเห็นว่าทุกคนรับทราบรับรู้ได้เมื่อวันพฤหัสอิมเองได้มีโอกาสไปที่สิงห์บุรีนะคะไปพิธีพระราชทานเพลิง ทหารที่เสียชีวิตที่อันนี้เสียงโหวตอะไรหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเรียกไปลงคะแนนลงมติที่ไหน
นะคะและหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยค่ะ คุณแม่เข้ามาพร้อมกันได้เลยมา เวลา เสียหายเนาะพวกเราก็มาช่วยกันดูแล นะคะแต่ท้องถิ่นเขาเข้มแข็งนะอย่างนี้เนาะใช่ไหม มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหมเอาเบอร์ไว้ไหม เอาเบอร์สสชีโร่ให้น้องทำให้ให้น้องทำให้ค่ะโอ้แล้วมันมาบ่อยไหมปีหนึ่งกี่รอบ
นี้จะเข้ามาเราจะตั้งเครื่องสูบน้ำเล็กครับเพราะว่าเราตั้งเครื่องสูบน้ำใหญ่ไม่ได้มันตื้นทั้งหมดเลยครับแต่ว่าเราทยอยและทำเร่งทำไปเรื่อยๆครับครับผม ทั้งหมดเราทำทั้งหมด10 จุดครับแต่ตอนนี้เรา เดินทางมาเกินครึ่ง ครับตลอด2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ถือว่ารวดเร็วนะ
ได้รับการแจ้งเตือนของสทชด้วยเราก็ประมาณคาดการณ์
อยู่แถวนี้เหรอ
น้อยครับ มี turbine ในเรื่องของการปั่นกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าด้วย ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นในการที่ว่าเราต้องการที่บริหารจัดการร่วมกันช่วงไหนที่จะหน่วงน้ำไม่ได้แต่ว่าในเรื่องของ ไฟเนี่ยเขาผิดแผนเนี่ยเขาจะขายไฟถูกลง สมมุติเขาขาย 1,000 ยูนิตที่ตกลงกันไว้ได้ราคาต่ำ ได้แค่ 70% หรือ 80% ของราคาที่ตกลง ก็จะเป็นได้ตั้งแต่ข้อตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไป
จุดครับแต่ตอนนี้เราเดินทางมาเกินครึ่ง ครับตลอด2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ถือว่ารวดเร็วนะถือว่าเร็วแล้ว
ก็ได้รับการแจ้งเตือนของสทชด้วยเราก็ประมาณคาดการณ์ได้
ต้องมียามเฝ้าถุงทรายด้วยนะ
ตลอด กำลัง
กลับไปกินมันอาจจะหายไปไหน
อยู่
รุ่น8แล้วค่ะโอ้รุ่น8แล้ว
เป็นลานวัฒนธรรมของไทยครับกันตลิ่งด้วยแต่ประมาณ
เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็คือ มี turbine ในเรื่องของการปั่นกระแสไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย อันนั้นเนี่ย